หกหมื่น บาทถ้ารอได้ แนะนำลูกค้ารอนะครับกดหนึ่งครั้ง ปึ้งล็อกความเร็วร้อยยี่เลย แล้วก็เลือกระยะห่างจากฝั่งนี้วัดลิงก์นะครับ ผมให้ช่วงล่างวัดลิงก์ของ Ford เนี่ยที่แล้วก็รถที่ขายในบ้านเราเราไม่นับวอลโว่แล้วกันทำให้ฝั่งเนี้ยไม่มีความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ มันหน้าจอมาเหมือนกับทรงของ ของพวก พวกตัวท็อปเลยนะครับต้องใส่ตัว electronic brake booster เข้าไปนะครับ คือการทำงานของเบรกเนี่ยระบบพวกนี้รวนยากเพราะใช้การทำงานทั้งเรดาร์และกล้องหน้ารถ ตรงนี้ไม่มีเกลียวนะครับ มันจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายเวลาที่โดนมอไซค์ชนหรือขี่ในเมืองนะครับ สวัสดีครับผม Max Car หนึ่งหกแปดนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ YouTube Max Car หนึ่งหกแปด นะครับ แล้วก็ผมมี Facebook ด้วยนะครับ ชื่อ Max Car หนึ่งหกแปด ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมรถที่สายครอบครัวเนี่ยต้องมีเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่จะเรียกว่ามันเป็นรถที่ฮอตมากๆนะครับ แล้วก็หายากด้วยใช้เวลาจองนี่ต้องใช้คำว่าโคตรนานนะครับ บางท่านก็ก็ก็เรียกว่าอะไร ไม่เอาแล้วนะ คือมันคนมีเงินน่ะใช่ไหม <laughs> อยากได้ไวๆเลยก็แต่บางคนที่รอได้นะ ผมยินดีด้วยนะครับ อย่างเช่นเจ้าของรถคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Everest Next Gen นะครับ ราคามันเนี่ยมันก็คือตัวสปอร์ตนั่นแหละนะครับ ซึ่งคันนี้ราคารวมเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งล้าน ห้าแสน ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ แต่ผมจะถอยไปทีละ step นะ ที่บอกว่ามันหายากเพราะอะไร ลบค่าสีไปก่อน สีขาวมุกลบไป หมื่นสองพัน นะครับ หลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าไอ้หมื่นสองพันเนี่ย บริษัทก็ไม่ได้บวกหรอก ไอ้พวกเซลล์มันบวกกันเอง <laughs> ไม่ใช่นะนะครับ บางคนก็โอ้โห คุณไปเอามาจากไหนว่าเซลล์บวกกันเอง หมื่นสองพัน นะครับ อ่ะลบไป หมื่นสองพัน นะ ลบ ตัว แพ็กเกจด้วย หกหมื่น เห็นป่ะ ราคาตอนนี้คือ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งถือว่ามันถูกนะ แล้วคุณภาพมันมาเต็มเลย ลองคิดดูว่าเราซื้อรถราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน เนี่ย ให้สเปคมาขนาดนี้นะครับ ยี่ห้ออื่นเราไม่ต้องไปดูละนะครับ เอาแค่นี้แหละคิดว่าคุ้มไหมผมพาไปดูว่ามันคุ้มหรือเปล่ากับตัว Next Gen Everest Sport คันนี้ ซึ่งเป็นรถที่หาแบบว่าโคตรยากนะครับ มาถึง ภายนอกกันก่อนนะครับ ภายนอกรถคันนี้เป็นสีขาวมุก ซึ่งคันนี้แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ลูกค้าบอกอยากได้ดุดุนะครับ อยากได้ดุดุพอเราเสนอราคาไปลูกค้าบอกว่าน้อง ไม่เอาแล้วเมียพี่ดุกว่าอีกนะ พี่เอาแบบนี้แหละ แบบนี้ดุแล้วนะครับนะ ถ้าดุกว่านี้ก็เมียเราแล้วนะครับ แบบนี้สวยกำลังดีเป็นสีขาวมุก มีประกายมุกให้สังเกตดีๆนะ ประกายมุกเวลามันกระทบกับไฟเนี่ยครับ จะดูสวยงามมาก เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ ให้เทอร์โบ หนึ่ง ลูกนะครับ แรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า เทอร์โบ ลูกเดียว มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เดี๋ยวมาดูข้างในนิดนึงนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่า มีตกแต่งเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถเท่านั้น ไม่ทำอะไรแล้วรอสุดๆไปเลยนะครับ คันนี้สังเกตดีๆนะครับ สิ่งที่แตกต่างไปมีอะไรรู้ป่ะ Electronic Brake Booster นะครับ ตัวที่เป็นตัวสปอร์ตที่ตามหากันบ่อยๆเนี่ยมี Electronic Brake Booster นะ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตทั่วไปเบรกจะไม่ใช่ตัว Electronic Brake Booster จะเป็นปั๊มเบรกที่ใช้ลมนะครับ แต่เมื่อเราใส่ระบบเรดาร์เข้าไป เรดาร์หมายความว่าเรดาร์ที่มันเหมือนตัวท็อป เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่ง จะต้องใส่ตัว Electronic Brake Booster เข้าไปนะครับ คือการทำงานของเบรกเนี่ยเพื่อให้มันนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นก็คือไปใช้เบรกไฟฟ้านั่นเองนะครับ ตรงนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนตรงนี้ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยตรงนี้เปลี่ยนด้วย เพราะทำงานกับ Stop and Go และ Adaptive Cruise Control ที่พูดง่ายๆคือให้รถเบรกเองขับเองนั่นเองนะครับ ด้านหน้านะครับเขาบอกว่าลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนนะครับ แปดสิบ เซนประมาณไหน อย่างตัวผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อ่ะ ก็ประมาณสักเอวผมแล้วกันนะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็ถามใจเราเองว่าเราจะลุยหรือเปล่า <laughs> ผมเคยไปลุยนะ แต่ที่กาญจนบุรี ถ้าเป็นรถผมอะผมไม่ลุยหรอกนะครับ แต่เขามีรถให้ทดลองลุยผมก็ลุยเต็มที่ไปเลยนะครับ อ่ะ มาถึงเครื่องยนต์อีก เอเวอเรสต์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นรถครอบครัวอยู่แล้วนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีฝาที่เป็นโฟมแบบนี้ สังเกตว่านิ้วผมเนี่ยจิ้มลงไปนะ มันจะนุ่มๆดึงๆอย่างเงี้ยนะครับ คล้ายๆซิลิโคนบางอย่างที่เราเสริมไปในร่างกายเรานะ ผมจับดูก็คล้ายๆกันนะครับ นะ แบบนี้ ข้อดีคือไหม ทำให้มันเขาเรียกว่าเก็บเสียงได้ดีนะครับ เครื่องเวลาที่สตาร์ทเนี่ย การสันดาปของเครื่องพวกนี้สตาร์ทปุ๊บ มันสั่นใช่ไหม ถ้าเป็นพลาสติกนะ บางยี่ห้อมันเป็นพลาสติก ก็จะมีเสียงนู่นนั่นอะไรครับ อันนี้คือเป็นการช่วยซับเสียงไปในตัวด้วยนะครับ ถ้าคนที่เคยขับเอเวอเรสต์จะรู้ดีเลยว่า เฮ้ย ทำไมเครื่องมันเงียบจังนะ อย่า อย่า อย่าไปเติมน้ำมันผิดนึกว่าเป็นเบนซินนะครับ มาถึงตัวฝั่งนี้ทำไมกว้างจังเลย กว้างเพราะว่าตัวหม้อน้ำเนี่ยเป็นหม้อน้ำไฟฟ้าและพัดลมไฟฟ้านะครับ เขาใช้รีเลย์ในการควบคุมหม้อน้ำและพัดลม คือไม่ต้องใช้ตัวเฟืองอีกตัวหนึ่งแล้วก็โยงสายพานมานี่เพื่อมาหมุนตัวพัดลมตรงนี้นะครับ พัดลมตัวนี้มีสอง step นะครับ คือทำงานในรอบอุณหภูมิที่เขากำหนดมาให้แล้ว ก็ข้อดีคือมันก็คำนวณดีกว่าอย่างอื่นนะ เพราะใช้ระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ Next Gen ทุกรุ่นทำมาได้ ผมบอกเลยว่าโคตรดี คืออะไรรู้ไหม แอร์นะครับ ปกติรถเรารถก่อนๆเนี่ยนะครับ แอร์ก็อยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ หรือแม้แต่รุ่นอื่นๆ เพื่อนเราแหละแทบอยู่ฝั่งนี้หมด แต่ Ford Next Gen เนี่ยเขาย้ายท่อแอร์มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครรู้ระบบเครื่องยนต์ดีๆเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของเทอร์โบถูกไหม ฝั่งซ้ายมือผมคือเทอร์โบ เมื่อเมื่อมีเขาเรียกว่ารถวิ่งไปเนี่ย อากาศดูดเข้าตรงนี้ถูกไหมครับ ตรงที่หนูมันชอบเข้านี่แหละ อากาศดูดเข้าไปผ่านกรองนะครับ เข้าเทอร์โบ เทอร์โบคายออกมา ผ่านเข้าข้างล่างอินเตอร์เพื่อให้อากาศเย็นใช่ไหมครับ ให้อินเตอร์เพื่อให้อากาศเย็น อากาศเย็นปุ๊บขึ้นมาถึงท่อตรงนี้ทำให้ฝั่งเนี้ยไม่มีความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ เขาก็เลยวางตัวแอร์เนี่ยไว้ฝั่งนี้ ข้อดีคืออย่างที่คนทั่วๆไปบอกว่า ขับ Ford ต้องพกผ้าห่มด้วยนะครับ นั่นก็คือในรถที่แบบว่าไม่มีฮีเตอร์ แต่รุ่นนี้มีฮีเตอร์ แล้วก็วางแอร์ที่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีความร้อนทำให้การทำงานของแอร์เนี่ยมันเย็นได้ไวมากยิ่งขึ้น ถูกใจแล้วก็ทันใจเรา มาถึงแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม นะครับ ไม่ใช่ยี่ห้อ เอ็ม จี อะไรพวกนั้นนะ เอ จี เอ็ม เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ที่ให้กำลังที่ แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับ คือมากกว่าแบตทั่วไปอยู่ สองร้อย ถ้าแบตทั่วไปเนี่ยอย่างพวกที่ไม่ใช่ เอ จี เอ็ม เนี่ยจะอยู่แค่ หกร้อย ซี เอ นะครับ ตัวนั้นจะจ่ายไฟสมมุติว่าไฟเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามันใช้ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกนั้นอ่ะจะแทบใช้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือต้องมาจัมป์แล้วก็ทำงานใหม่ แต่ เอ จี เอ็ม เนี่ย เรียกง่ายว่ามันพีชีพไปเลยนะครับ จ่ายจ่ายไฟจนถึงขั้นที่แบบต้องพีชีพเลยเหลือศูนย์เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ นี่คือข้อดีแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม และอีกอย่างหนึ่งคือ เอ จี เอ็ม เนี่ยมีโครงกิจที่อยู่ข้างในของแบตเตอรี่ เวลาที่เราเอารถเนี่ยไปเหยียบเขาเรียกว่าอะไรพื้นที่ไม่เท่ากันเอียงขึ้นอย่างเงี้ย น้ำด้านในเนี่ยที่มีสถานะเป็นของเหลวเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้มันไม่หยดลงไปข้างล่างเพราะมันมีโครงกิจอยู่ทำให้น้ำพวกน้ำกลั่นเนี่ยไม่ไปโดนชิ้นส่วนวัสดุอื่นๆของตัวยางของพวกซีลของเครื่องยนต์นะครับทำให้เขาเรียกว่าอายุการใช้งานมันได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะ สำหรับเรื่องเครื่องจบกันและพอกันเพียงเท่านี้ นะครับ ด้านนอกแต่งอะไรบ้างอันนี้ไม่ได้แต่งนะอันนี้คือติดมาให้จากเดิมๆเลยนะครับซึ่งลูกค้าที่ซื้อรถของตัว ท็อปขับสี่อยากได้ตัวหนังสือประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ของนอกไม่มีขายนะครับเบิกศูนย์ก็ยังจะน่ายังไม่มีด้วยนะครับลูกค้าอยากได้ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับยังไม่มีมานะครับกระจังหน้าเหมือนเดิมแต่ที่เราเห็นตัวเพิ่มแพ็กเกจมีอะไรเพิ่มขึ้นคือกล้องครับหนึ่งกล้องหน้าเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็กล้องสามหกศูนย์ด้วยนะครับอีกกล้องหนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ นี่ครับกล้องหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้คือกล้องที่ใช้ทำงานควบคู่กับตัวเรดาร์นะครับมันไม่ใช่กล้องที่เอาไว้บันทึกภาพนะครับซึ่งกล้องตัวนี้ทำงานได้ทั้งหมด หนึ่งจับแสงนะครับจับแสงที่กระทบเข้ามาเพื่อให้ไฟหน้าไฟสูงเนี่ยเปิดอัตโนมัติรุ่นนี้มีเปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะนะครับคือเหมือนตัวท็อปทุกอย่างเลยนะครับมีจับตรงนี้นะครับแล้วก็จับคนเดินถนนด้วยนะครับจับเส้น lane keeping มีการขับรถออกนอกเลนนะครับรถก็จะดึงมาให้อยู่ในเลนนะครับระบบเรดาร์อยู่ด้านล่างนะครับเรดาร์อยู่ด้านล่าง Adaptive Cruise Control ผมบอกเลยว่าใช้งานดีมากๆบางคนบอกว่าเอ้าแล้วถ้ามันรวนน่ะมันจะยังไงผมบอกเลยว่าระบบพวกนี้รวนยากเพราะใช้การทำงานทั้งเรดาร์และกล้องหน้ารถนะครับต่อให้กล้องหน้ารถโดนฝนปิดไปก็ยังมองเห็นอยู่ตัวเรดาร์ก็ยังทำงานอยู่ซึ่งเรดาร์เนี่ยก็บอกแล้วว่าก็คือเรดาร์ใช้การทำงานแทบจะทุกส่วนของบนโลกนี้ที่มีความปลอดภัยสูงสุดเช่นเครื่องบินนะครับเขาก็ยังติดเรดาร์แล้วก็ รถยุโรปทุกค่ายนะผมยกตัวอย่าง Volvo Benz บี เอ็ม อะไรที่เป็นยุโรปนะครับมีระบบพวกนี้หมดนะครับ รวมถึงรถญี่ปุ่นเพื่อนเพื่อนบ้านเราก็มีแล้วนะครับมีแล้วนะนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ไม่ใช่ตัวหลอดฮาโลเจนนะครับ นี่ แล้วก็ไฟสูงเนี่ยกับไฟตัดหมอกนะครับก็เป็นสีขาวๆให้เหมือนกันขอเรียกว่าสีขาวแล้วกันเซ็นเซอร์หน้ามีให้รุ่นนี้มีปรับระดับไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับเพราะว่า มันมีกล้องตรงนี้ทำให้มันสามารถปรับไฟสูงอัตโนมัติได้นะครับซุ้มล้อตัวนี้ ก็ดูสวย luxury มากนะเพราะมันเป็นสีขาวๆ แล้วก็เอเวอเรสต์รุ่นที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ จะมีความกว้างกว่ารุ่นเก่าเนื่องจากระยะนะครับ camber ที่เขามีการปรับขึ้นมานะครับนะปรับขึ้นมาให้มันกว้างขึ้นนะครับให้วงเลี้ยวมันได้เลี้ยวมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพื่อขยายตัวถังอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับมาถึงด้านข้าง จะเห็นติ่งๆแบบนี้คือเป็นกล้องรอบคันซึ่งคันนี้มีให้พร้อมระบบ Blind Spot Mode และระบบหักกระจกนะครับซึ่งเป็น <laughs> นะครับลิขสิทธิ์ของ Ford นะครับ หมายความว่าไอ้ระบบเนี้ย เวลาที่เราขี่ในเมืองแล้วเราโดนรถเขาชนนะครับ ตรงนี้ไม่มีเกลียวนะครับมันจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายเวลาที่โดนมอไซค์ชนหรือขี่ในเมืองเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แล้ว Blind Spot Mode ก็จะมีไฟขึ้นมานะครับว่ามีรถอยู่ในมุมอับสายตาเรานะเราห้ามทำการเปลี่ยนเลนหรือแซงอะไรพวกนี้นะครับ ด้านข้างประมาณนี้คันนี้ถึงบอกว่าแต่ง สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร สติกเกอร์นะครับและเป็นสีออกดำด้านแบบนี้นะครับดูสวยงามนะครับและเป็นดำด้านนะครับ ไฟท้ายเอเวอเรสต์ ตัวนี้ก็แทบจะเหมือนกับ พวกตัวท็อปเลย เห็นไหม เป็นแบบนี้ให้ทุกอย่างนะครับตัวสปอร์ตยังอยู่เหมือนเดิมปกติฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้เหมือนกันนะครับ นี่ มี kick sensor เพิ่มมาด้วยนะตัวนี้ มี kick sensor มีไหมอ่าเดี๋ยวลอง test ดูนะ มีไหม เห็นไหมครับ มี kick sensor เพิ่มมาให้นะเป็นไงเพิ่ม หกหมื่น บาทคุ้มไหมคุ้มสินะครับเอาเงิน หกหมื่น บาทไปซื้ออะไรดีอ่ะ นะครับเงิน หกหมื่น บาท ไปซื้อ kick sensor ติดร้านนอกไปซื้อ กล้องรอบคันไปซื้อกล้องหน้าไปซื้อระบบเรดาร์โอ้ยไม่ต้องซื้อแล้วเกินนะครับ หกหมื่น บาทถ้ารอได้แนะนำลูกค้ารอนะครับแล้วใครที่แบบว่า ผมเจอเยอะนะครับหอบเงินมาหาผมที่โชว์รูมเลยนะเอาเป็นเงินสดมาเลยสองล้านมาซื้อรุ่นนี้เจ้าอันนี้นะครับไม่มีนะครับเปลี่ยนไปขับสี่ก็ได้ขับสี่ก็ไม่มีนะครับมันรอนานถ้าไม่จองผมบอกเลยว่า พี่รอเถอะนะครับ เราซื้อรถเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราซื้อสามวันแล้วเราเปลี่ยนนะพี่นะพี่ซื้อแล้วพี่อยู่กับพี่อีกเต็มที่ขี้หมูขี้หมามี สามสี่ ปีนะครับรถหนึ่งคันนะครับเนี่ยมี kick sensor พร้อมเลยนะครับ ครบ อ่ะด้านในนะครับด้านในของ Everest ตัวสปอร์ตเบาะจะไม่เหมือนตัวท็อปนะครับบอกก่อนนะครับ เบาะไม่เหมือนตัวท็อปนี่เบาะจะเป็นลายประมาณนี้อ่ะให้ดูใกล้ๆนะครับเป็นลายแบบนี้สีดำด้านอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดู อย่างผมขึ้นมานั่งเนี่ยห้องโดยสารผมบอกเลยว่า Ford เนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายที่สุดแล้วในบรรดาพวก พี พี วี เอส ยู วี อ่ะแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างแบบ Wattslink นะครับผมให้ช่วงล่าง Wattslink ของ Ford เนี่ยที่แล้วก็รถที่ขายในบ้านเราเราไม่นับ Volvo แล้วกันนะอันนั้นมันเกินไป เอารถที่ขายติด segment top five เนี่ยผมว่า Ford เนี่ยช่วงล่างนั่งผมให้อันดับหนึ่งเลย คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว Wattslink เนี่ยนะครับอีกอันหนึ่งที่สุดเหมือนกันก็ Multi-Link นะก็ไปหาดูว่า Multi-Link อยู่ในรุ่นไหนนะครับ เนี่ยก็ถือว่าโอเคเหมือนกันเนี่ยนะครับเอนได้ประมาณนี้นะครับนี่เอเวอเรสต์จะเอนได้ประมาณนี้นะครับบางคนบอกว่าอยากเอนได้เยอะกว่านี้นะครับก็ก็พับเบาะแล้วก็ที่นอนมาปูซะนะครับเนี่ยเอนประมาณนี้เวลาเดินทางไกลนะครับซึ่งผมเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามหรือถ้าคนที่มันสูงแบบหนึ่งร้อยแปดสิบเลยอะไรเงี้ยมันก็คงจะแบบไม่ติดหรอกนะครับเพราะก็ทำมาให้รถเป็นไซส์ของฝรั่งอยู่แล้วรถไซส์ยุโรปอยู่แล้วนะครับประมาณนี้เลยด้านหลังมีที่ปรับแอร์ให้คือคนหลังแบบร้อนไม่พอใจก็หมุนเอาเองนะครับเราก็มีหน้าที่ขับไปนะอยากหมุนก็หมุนเองนะครับเราอยากขับของเรา อ่ะเมื่อผมลงมาจากรถนะครับ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับไฮไลท์เลย ขึ้นมาบนรถนะครับ ไฟเนี่ยไม่ว่ามันจะปิดอยู่หรือเปล่าสมมุติคุณพ่อเอารถของคุณลูกไปใช้นะเอเวอเรสต์รุ่นใหม่โอ้สวยเลยอยากขับนี่ที่วางแก้วน้ำเป็นไง มีมาให้เหมือนตัวท็อปเลยนะคุ้มแล้วราคาแค่นี้นะครับ มันปิดอยู่นะกดปุ่มสตาร์ทตึ้งเห็นป่ะ มันมาที่ตัว A เลยนะครับ ไฟตัดหมอกทางนี้มีสองอันนะน้องก็ตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังไงพี่นะครับตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังนะครับ พอหน้าจอก็เปลี่ยนไปด้วยนะ สังเกตดีหน้าจอของตัวเนี้ยไม่เหมือนตัวสปอร์ตที่เป็นทั่วไปนะครับ มันหน้าจอมาเหมือนกับทรงของ ของพวก พวกตัวท็อปเลยนะครับ เหมือนเลยนะผมขับมาแล้วผมว่าเหมือนเลยนะครับเห็นป่ะอุณหภูมิอะไรมั่งนู่นนั่นมีให้อุทุกอุณหภูมินะครับมีให้หมดเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอสิบสองนิ้วเหมือนตัวท็อปทุกอย่างนะครับ มันแค่ไม่มี moonroof อะเห็นป่ะสวยงามไปหมดเลยนะครับ สวยงามสุดๆนี่พวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้านะครับ มี Adaptive Cruise Control ฝั่งซ้ายเนี่ยคือใช้ Adaptive Cruise Control ขับไปหนึ่งร้อยยี่สิบกดหนึ่งครั้งตึ้งล็อกความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบเลยแล้วก็เลือกระยะห่างจากฝั่งนี้เอาเองเอาสองขีดสามขีดสี่ขีดนะครับอันนี้ปุ่มพวงมาลัยให้มันอยู่ในเลนถ้าไม่ชอบก็ปิดได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นการปรับในส่วนของเครื่องเสียงต่างๆนะครับโอเคนะครับ พวงมาลัยก็มีอีกก็คือดึงเข้าหาตัวได้เห็นปะขึ้นลงอะไรได้นะครับเนาะ นะครับก็จะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ลูกค้าใดที่สนใจนะครับจองรถก็ติดต่อผมได้ในเบอร์โทรด้านล่างนะครับ แล้วผมจะบอกว่าถ้ารอได้ก็ควรรอนะครับรถรุ่นนี้มันคุ้มสุดๆแล้วนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม